อ่ะนะครับก็หวัดดีพี่ๆนาๆเหมือนเดิมนะครับก็หายหน้าหายตาไปเป็นอาทิตย์เลยนะครับพอดี ป้าเสียนะครับก็เพิ่งเสร็จงานขาวดำนะครับ ก็เลย <coughs> มาเร่ง คืนไก่ให้พี่ๆนาๆต่อนะครับสำหรับที่คนรอเป็นอาทิตย์เลยด้วยครับเพราะว่างานขาวดำเมื่อกี้ก็5วันนะครับ 5-6 วัน นะกว่าจะนั่นจะนี่เสร็จก็ พอเสร็จก็จะมาเร่งงานให้เหมือนเดิมนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นชุด มีทั้งดักทางและก็ล้อมไก่นะครับมีทั้ง31หลักแล้วก็จะเป็น ดักทาง15หลัก3ชุดนะครับ งานล้อมไก่นี่ครับจะเป็นประมาณนี้เลย ตัวนี้เป็น N เบอร์ อันนี้เบอร์70นะครับ ตัวนี้เป็น90คือลูกค้าอยากได้เป็นN เบอร์70 1ชุดนะครับแล้วก็เป็น90 1ชุดนะครับชุดนี้เป็น90ครับ นี่ N90 สีน้ำตาลนะครับ รับรองว่าปักลงไปนะครับก็ปักลงกับดินก็จะเป็นลายพรางเลยนะครับเพราะว่า เชือกพันหลักผมก็เล่นเป็นลายพรางไอ้ที่ขาวๆเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับผมหยอดกาวร้อนครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันก็หายไปนะครับ นี่ลายมันจะเป็นประมาณนี้ครับเป็นลายพรางแบบนี้เลยนะครับ ปั่นหลักเป็นตีเกลียวไปเลยนะครับ หลักก็จะเป็นหลักสแตนเลสแท้นะครับ นี่สแตนเลสแท้ไม่มีขึ้นสนิมแน่นอนนะครับเจียแล้วขัดเนียนๆขัดสวยๆนะครับนี่ มันจะถ้าเราเจียแล้วไม่ขัดมันจะสากนะครับดังนั้นถ้ามันเป็นสากมันก็จะถูกับสายเมนตัวนี้นะครับทำให้สายเมนเนี่ยมันเป็นขึ้นขุย แล้วใช้งานไปแป๊บเดียวนะครับมันก็จะขาดง่ายแต่ถ้าเราเจียแล้วขัด ไม่ให้มันสากนะครับขัดเนียนๆแบบนี้นะครับ ใช้งานยาวๆได้เลยนะครับหมดปัญหาเรื่องสายเมนเป็นขุยนะครับ หลักขนาด2มิลยาว 7.5 นิ้วนะครับ ลายก็จะเป็นลายพรางอย่างที่ผมบอกนะครับนี่จะประมาณนี้เลย ลายจะเป็นแบบคล้ายๆใบไม้ไผ่แห้งนะครับหรือจะเป็นพวกใบไม้ที่ไฟป่ามาก็จะมีทั้งดำทั้งน้ำตาลคละเคล้ากันไปนะครับนะรางเก็บก็จะเป็นขอบดำนะครับตัวหนอนก็สีรุ้งนะครับแล้วแต่รอบนะ สาย PE นี่ครับเป็นสีดำด้วยครับ สาย PE สีดำ ต่อปลายเนียนๆเลยครับ นี่ เพราะว่าผมใช้เป็นห่วงเล็กนะครับต่อปลายไม่เนียนพอห่วงไม่รูดแน่นอนนะครับนะ ใช้เป็นห่วงเล็กนี่ดีครับติดแล้วไม่หลุดนะครับ หลุดยากมากยิ่งดิ้นก็ยิ่งแน่นนะครับ ตัวนี้เป็น31หลัก N90 นะครับล้อมไก่ก็ได้นะครับ ดักทางก็ได้นะครับใช้ได้2อย่างนะครับ ก็จะไปด้วยกันกับชุดนี้นะครับนี่ ชุดนี้อีกชุดหนึ่งก็จะเป็น N70 นะครับนี่ เมื่อกี้ N90 อันนี้เป็น N70 ใช้ดักทางนะครับ งานก็เหมือนกันครับเด๊ะๆออกจากมือผมทุกชุดครับงานจะเหมือนกันเลยนะครับนี่ ลายจะประมาณนี้ครับผม นะแค่รังเก็บขอบดำหมดครับเหลือสีเขียวนะครับก็ใส่สีเขียวให้ไปเลยนะ รังเก็บไม่มีผลครับแค่ใส่แค่ให้อยู่กับครืนก็พอนะครับแค่จับส่งครืน2ชุดนี้ไปด้วยกันนะครับ31หลัก2ชุดนะครับ ไปอุตรดิตถ์นะครับ แล้วก็มี คืนดักทางนะครับบ่วง 4.5 นิ้วนะครับ นี่บ่วง 4.5 นิ้ว N เป็น N เบอร์ 70 ทั้งหมดนะครับสายดักทาง N เบอร์ 70 มันติดเร็วนะครับสำหรับดักทางไก่เนี่ยพวกตัวผู้ตัวเมียติดหมดเลยนะครับ ลายก็เหมือนกันนะครับ ก่อนส่งก็เก็บสายเมนเก็บอะไรให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับ เก็บงานให้เนียบเลย ก่อนที่จะส่งให้ลูกค้านะครับ3ชุด นี่3ชุด 1,000 บาทนะครับรวมส่งบวกปลายทางนะครับ งานบ่วง 4.5 นิ้วสำหรับดักทางไก่นะครับ แนะนำเลยชุดนี้ครับ ถ้าเราจะไปต่อไก่นะครับล้อมไก่1ชุด สมมุติว่าเราเอา31หลักล้อมไก่ต่อนะครับ เราก็ใช้เป็น3ชุดดักทางไก่เพราะว่าไก่มันจะ ถ้าเป็นไก่เป็นฝูงมันจะมาเป็นฝูงเลยนะครับ มัน คือถ้ามาเป็นฝูงเนี่ยถ้าเราดูทางว่ามันจะเดิน คิดว่ามันจะมาตรงนี้ก็เอาคืนชุดละ15หลักทางไปปักได้เลยนะครับเปอร์เซ็นต์ได้ ตัว ทั้งตัวผู้ตัวเมียแค่เดินผ่านก็พอครับตามเครื่องล้อได้เลยนะครับคืนช่างเดิบครับ ไม่เชื่อเอาไปลองดูได้เลยนะครับรับประกันความหมาน ถ้าไม่หมานก็ป่าเข้าป่าได้เลยนะครับแล้วค่อยสั่งใหม่ <laughs> ความหมานผม ไม่รับประกันนะครับส่วนงานมาตรฐาน นะครับผมรับประกันเลยงานเกรด A แน่นอนนะครับส่วนความหมานก็ให้พี่ๆนาๆไปหาเอาเองนะครับแล้วก็มีคืน นกกวักนะครับ ชุดละ40บ่วงคืนแขวนนี่40บ่วง มีกระดิ่งมีเอ็นเปลี่ยนแถมให้ทุกชุดนะครับนี่ สั่งเฉพาะเอ็นสั่งเฉพาะคืนนะครับก็ส่งไปให้นะครับ โอเคงานส่งวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับก็มี คืนดักทางไก่3ชุดนะครับไปด้วยกันแล้วก็มี31หลัก2ชุดทั้งล้อมและดักทางนะครับไปด้วยกันแล้วก็จะมีแขวน1ชุดนะครับไปโดดๆเลยนะครับชอบแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นงานดักทางงานล้อมนะครับงานนกกวักงานนกอีลุ่มนะครับ หลักเดียวผีเสื้อคืนแขวนนะครับ ก็สนใจแบบไหนสั่งได้เลยนะครับ งานรับประกันแกะกล่องมาถ้ามันไม่ตรงปกนะครับ แกะกล่องมาโทรหาผมได้เลยนะครับ ผมรับซื้อคืนเต็มราคา ซื้อของกับผมไม่ต้องกลัวเด้อครับนะไม่ต้องกลัวโดนบักของไม่ตรงปก หรือว่าโดนโกงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยว ขอแพ็คของไปส่งก่อนนะครับ มันจะเย็นก่อน มันจะหมดเวลาส่งก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากพี่ๆนะ ติดกดติดตามช่องช่างเดิ๊บครืนหมานด้วยทางช่อง YouTube เพจแล้วก็เฟซชื่ออันเดียวกันครับ ช่างเดิ๊บครืนหมานนะคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับผมมันมาทุกชุดสนใจสั่งได้เลยครับผม